สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีน้องๆนะคะ ชั้นป สองทับสอง ทุกคนนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคาบเรียนที่ ห้า นะคะ คาบเรียนสุดท้ายนะคะ เด็กๆก็จะมาเรียนกันนะคะ กับ Kru Fern นะคะ ในรายวิชาท้องถิ่นของเราหรือนครศรีธรรมราชศึกษานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะในรายวิชาท้องถิ่นของเราหรือว่านครศรีธรรมราชศึกษา Kru Fern ก็จะพาเด็กๆนะคะไปเรียนรู้ในหน่วยที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของศาสนานั่นเองนะคะ ซึ่งในหน่วยที่สามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องศาสนานะคะ ก็จะมีในส่วนของผลการเรียนรู้นะคะ ก็คือเด็กๆจะต้องบอกความสำคัญของพระพุทธศาสนาหรือว่าศาสนาที่ตนเองนับถือได้นะคะ ซึ่งในวิชาท้องถิ่นของเราหรือว่านครศรีธรรมราชศึกษานะคะ เราก็จะมาเรียนกันนะคะ เกี่ยวกับศาสนาในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะคะ สาระสำคัญที่เราจะเรียนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ก็คือศาสนพิธีหรือว่าพิธีกรรมนะคะ ของศาสนาต่างๆที่ชาวนครศรีธรรมราชนะคะ ส่วนใหญ่นับถือนะคะ ก็จะได้แก่ศาสนาพุทธนะคะ จะมีคนนับถือมากที่สุดนะคะ แล้วก็รองลงมานะคะ ก็จะเป็นศาสนาอิสลามนะคะ แล้วก็รองลงมานะคะอันดับที่สามเลยนะคะ ก็คือจะเป็นศาสนาคริสต์นะคะ ซึ่งจะมีลักษณะสำคัญนะคะ ที่ศาสนิกชนนะคะ พึงปฏิบัติอย่างเหมาะสมนะคะ เมื่อจะต้องเข้าร่วมพิธีนะคะ อย่างมีมารยาทนะคะ เข้าร่วมในศาสนาพิธี พิธีกรรมต่างๆนะคะ และร่วมกันทำกิจกรรมนะคะ ในวันสำคัญทางศาสนาตามที่กำหนดและสามารถปฏิบัติตนได้ถูกต้องนะคะ ซึ่งเด็กๆรู้ไหมคะว่าศาสนาทุกๆศาสนานะคะ มีจุดมุ่งหมายนะคะ เพื่อที่จะจัดระเบียบนะคะ สังคมมนุษย์นะคะ ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูก็จะนำในส่วนของคำขวัญนะคะ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่ได้ให้ความสำคัญกับศาสนาเป็นอย่างมากนะคะ มาให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้กันนะคะ ดังนี้เลยนะคะ เราชาวนคร อยู่เมืองพระ มั่นอยู่ในสัจจะศีลธรรม กอบกรรมดี มีมานะภาคเพียร ไม่เบียดเบียน ทำอันตรายผู้ใดนะคะ ซึ่งจาก คำขวัญที่ Kru Fern นำมาให้เด็กได้ ศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันนะคะคำขวัญนนี้ก็จะให้ความสำคัญนะคะกับศาสนาเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งเราเป็นชาวนครศรีธรรมราชนะคะเขาว่ากันว่า เราอยู่เมืองพระใช่ไหมคะเราก็จะต้องยึดมั่นนะคะในสัจจะศีลธรรมต่างๆนะคะทำความดีนะคะมานะภาคเพียรแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ ซึ่ง ชาวนครศรีธรรมราชนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะนับถือพระพุทธศาสนานะคะ หรือว่านับถือศาสนาพุทธนะคะ ประมาณ เก้าสิบสามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งคุณครูนะคะ คิดว่าในห้องของเรานะคะอ่า ยี่สิบหก คนนะคะครูคิดว่าน่าจะนับถือศาสนาพุทธนะคะมากที่สุดนะคะ เกือบทั้งห้องนะคะ หรือว่าอาจจะมีศาสนาอื่นด้วยมีไหมคะ อ่านะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะนับถือศาสนาพุทธกันนะคะ ซึ่งรองลงมานะคะ นอกจากชาวนครศรีธรรมราชจะนับถือศาสนาพุทธแล้วนะคะ รองลงมาก็จะมีศาสนาอิสลามนะคะ ในจังหวัดของเราก็จะมี ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ อยู่ประมาณ หกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของทั้งหมด แล้วก็จะมีผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ น้อยที่สุดนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ซึ่งศาสนาพุทธนะคะ จะเป็นศาสนาที่แพร่หลายที่สุดนะคะ ศาสนาพุทธจะมีศาสดานะคะ ก็คือพระพุทธเจ้า มีคัมภีร์นะคะ ก็คือพระไตรปิฎกนั่นเองนะคะ ซึ่งศาสนาพุทธนะคะ เด็กๆเราก็จะมีศาสนสถานนะคะ ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม หรือว่าศาสนพิธีต่างๆนะคะ ก็คือวัด และสำนักสงฆ์ต่างๆนั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กๆรู้ไหมคะว่าวัดและสำนักสงฆ์ต่างๆนะคะ จะเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่อาศัยหรือว่าจำพรรษาของพระภิกษุสามเณรนะคะ ตลอดจนแม่ชีนั่นเองนะคะ เพื่อใช้ประกอบกิจกรรมประจำวันนะคะ ของพระภิกษุสงฆ์ อีกทั้งยังใช้ประกอบพิธีกรรมอย่างเช่นการทำบุญต่างๆในวันสำคัญทางศาสนาอีกด้วยนะคะ ซึ่งในจังหวัดของเรานะคะ ก็จะมี วัดนะคะอยู่หลายๆอำเภอเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะยกตัวอย่างนะคะ วัดที่สำคัญสำคัญนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็คือหนึ่งเลยนะคะ ก็คือวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารใช่ไหมคะ ก็คือวัดพระธาตุที่อยู่ในเมืองนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ เด็กๆก็เคยรู้จักแล้วก็เคยไป ท่องเที่ยวศึกษาเรียนรู้กันใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะตั้งอยู่นะคะในถนนราชดำเนินนะคะตำบลในเมืองนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็วัดที่สองนะคะที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็คือวัดธาตุน้อยหรือว่าวัดพระธาตุน้อยนั่นเองนะคะ ก็จะตั้งอยู่ในเขตตำบลหลักช้างนะคะอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ ที่เราเรียกว่าวัดธาตุน้อยนะคะ ที่อยู่ที่จันดีนั่นเองนะคะ ซึ่งวัดธาตุน้อยหรือว่าวัดพระธาตุน้อยนะคะ จัดตั้งขึ้นเพื่อความประสงค์ของพ่อท่านคล้ายนั่นเองนะคะ หรือว่าพระครูพิสิทธิ์อรรถการนะคะ เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะที่เราเรียกกันว่าพ่อท่านคล้าย เด็กๆรู้จักกันใช่ไหมคะอ่านะคะ ซึ่งพ่อท่านคล้ายนะคะ จะเป็นพระเกจิอาจารย์ดังนะคะ ที่ชาวใต้ของเรานะคะ เลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ซึ่งศิษยานุศิษย์นะคะ แล้วก็ประชาชนนะคะ ก็ได้เชื่อถือถึงความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของวาจาของคำพูดของท่านนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดท่านพูดอย่างไรนะคะ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ซึ่งจะมีการประดิษฐานนะคะ พระสารีริกธาตุและสรีระสังขารนะคะ ของพ่อท่านคล้ายนะคะ อยู่ในโลงแก้วประดิษฐานนะคะ อยู่ในองค์พระเจดีย์สังขารพ่อท่านคล้ายนั่นเองนะคะ ที่อยู่ในตู้กระจกแก้วที่เด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชานั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูกันที่ศาสนาที่สองนะคะ ในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีผู้นับถือรองลงมาจากศาสนาพุทธนะคะ ก็คือศาสนาอิสลามนั่นเองนะคะ ซึ่งศาสนาอิสลามนะคะ ก็จะเป็นศาสนาเอกเทวนิยมนะคะ และศาสนาอับราฮัมนะคะ ที่มีพื้นฐานมาจากชีวิตแล้วก็การสอนของพระเยซูนะคะ ซึ่งผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ เราก็จะเรียกว่ามุสลิมนะคะ ส่วนศาสดาของศาสนาอิสลามนะคะ ก็คือนบีมูฮัมหมัดนั่นเองนะคะ ส่วนคัมภีร์หรือว่าหลักคำสอนนะคะ ของศาสนาอิสลามนะคะ ก็คืออัลกุรอานนะคะซึ่งศาสนสถานนะคะของศาสนาอิสลามนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของมัสยิดนะคะ ซึ่งมัสยิดในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช อำเภอขนอม อำเภอพรหมคีรี อำเภอพระพรหม อำเภอร่อนพิบูล อำเภอชะอวด อำเภอท่าศาลา อำเภอสิชล อำเภอหัวไทร อำเภอทุ่งสง อำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอบางขัน และอำเภอปากพนังนะคะ ซึ่งก็จะกระจายอยู่ตามพื้นที่ที่มีผู้คนนะคะ นับถือศาสนาอิสลามนั่นเอง ต่อไปนะคะศาสนาสุดท้ายนะคะที่มีผู้คนในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะนับถือแต่ว่าจะพบเจอได้ค่อนข้างน้อยนะคะก็คือศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะซึ่งศาสนาคริสต์จะเป็นศาสนาประเภทเอกเทวนิยมนะคะที่มีพื้นฐานมาจากชีวิตการสอนของพระเยซูนะคะซึ่งมีผู้นับถือนะคะจำนวนเพียงเล็กน้อยนะคะในเขตอำเภอเมืองอำเภอทุ่งสงอำเภอทุ่งใหญ่อำเภอร่อนพิบูลนะคะก็จะมีทั้งนิกายโปรเตสแตนต์นะคะและโรมันคาทอลิกนะคะซึ่งผู้นับถือศาสนาคริสต์นะคะเราก็จะเรียกว่าคริสต์ศาสนิกชนนะคะศาสนาคริสต์ก็จะมีศาสดานะคะก็คือพระเยซูนั่นเองนะคะซึ่งคัมภีร์นะคะที่ใช้ในการเป็นหลักธรรมคำสอนนะคะของศาสนาคริสต์ก็คือคัมภีร์ไบเบิลนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของศาสนสถานนะคะที่ชาวศาสนาคริสต์นะคะประกอบพิธีกรรมนะคะทางศาสนาก็จะเป็นในส่วนของคริสตจักรนะคะในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งคริสตจักรในจังหวัดนครศรีธรรมราชนิกายคาทอลิกนะคะก็จะตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชและอำเภอร่อนพิบูลนะคะนิกายโปรเตสแตนต์นั่นเองนะคะก็จะตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชอำเภอขนอมอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอชะอวดอำเภอช้างกลางอำเภอเชียรใหญ่อำเภอทุ่งสงอำเภอทุ่งใหญ่อำเภอท่าศาลาอำเภอบางขันอำเภอปากพนังอำเภอร่อนพิบูลอำเภอลานสกาอำเภอสิชลและอำเภอหัวไทรนะคะโบสถ์คริสตจักรนะคะเบธเลเฮมนะคะศาสนาคริสต์ก็ได้มีการเผยแพร่นะคะเข้ามาในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเมื่อร้อยกว่าปีนะคะล่วงมาแล้วจากผู้ที่นับถือศรัทธาเพียงไม่กี่คนนะคะปัจจุบันก็จะมีคริสต์ศาสนิกชนนะคะในนครศรีธรรมราชนะคะเพิ่มมากขึ้นจนโบสถ์หลังเก่านะคะหลังนี้นะคะที่สร้างจากหลังเล็กๆนะคะไม่เพียงพอในการประกอบศาสนพิธีนะคะก็เลยมีการขยายมาเป็นโบสถ์หลังใหญ่ในปัจจุบันนะคะก็คือภาพนี้นะคะซึ่งก็จะตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนินนะคะตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลนะคะที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้กันนะคะก็จะเป็นในเรื่องของศาสนานะคะที่มีผู้คนนับถือนะคะในจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานั่นเองนะคะซึ่งเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับศาสนาในจังหวัดของเราไปแล้วนะคะคุณครูก็จะมีกิจกรรมนะคะในใบงานนะคะรายวิชาท้องถิ่นของเรานะคะในเรื่องของ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เกี่ยวกับศาสนาเรื่องศาสนาในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับผลการเรียนรู้ข้อที่ห้านั่นเองนะคะ ก็คือบอกความสำคัญของพระพุทธศาสนาหรือว่าศาสนาที่ตนเองนับถือได้นะคะ ซึ่งคุณครูก็จะมีในส่วนของใบกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ ซึ่งคำชี้แจงในใบกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง และระบายสีตกแต่งในส่วนของชิ้นงานตัวเองให้สวยงามนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะในใบงานคุณครูก็จะให้นักเรียนตอบคำถามลงไปนะคะ อย่างเช่น พระพุทธศาสนามีศาสดาคือใคร ในคลิปวิดีโอที่คุณครูอธิบายมีบอกไว้ นะคะ แล้วก็ คัมภีร์นะคะคำสอนของพระพุทธศาสนาคืออะไร แล้วก็ศาสนสถานของศาสนาพุทธคืออะไรนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ตอบข้อมูลนะคะ ทั้งศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ แล้วก็ศาสนาอิสลามที่คุณครูได้ อธิบายไปนั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถดูเพิ่มเติมได้นะคะ จากใบความรู้ในหน่วยที่สามเกี่ยวกับศาสนาที่คุณครูให้ไปนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อเด็กๆตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ แล้วก็ตรวจสอบคำตอบให้ถูกต้อง จากนั้นนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะ ครูก็จะทำการเช็คเวลาเรียน แล้วก็เช็คในส่วนของการส่งงานให้นักเรียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่เข้าใจหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถสอบถามคุณครูมาได้ตลอดเลยนะคะ ในรายวิชาท้องถิ่นของเราหรือนครศรีธรรมราชศึกษานะคะ ในคาบเรียนสุดท้าย คุณครูก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆเรียนรู้ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดเพียงแค่นี้นะคะ ใครที่ส่งเข้ามาแล้วเด็กๆก็สามารถพักตามอัธยาศัยได้เลย แล้วมาเจอกันใหม่กับ Kru Fern ในวันจันทร์หน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ Kru Fern ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนออนไลน์กับ Kru Fern เป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณค่ะ